แรงงานต่างด้าวอย่างถูกต้อง ตามกฎหมาย การขอรับใบอนุญาตทำงาน ตามแนวทางการดำเนินการนี้ การประชุมในวันนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นการสร้างการรับ 9 ธันวาคม 2563 และมติคณะรัฐมนตรีตามพระราชกำหนดการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าว
ขออนุญาตทำงาน ตามพระราชกำหนดการบริหารจัดการ การทำงานของคนต่างด้าว3สัญชาติด้วยกัน คือ
อันสมควรแล้ว ขอกราบเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด
พลสุวรรณานนท์จัดหางานจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการ
และกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้อง โดยมีผู้เข้าร่วมประชุมได้แก่นายวิทยากรผู้มีความรู้ความสามารถของหน่วยงานภาครัฐเป็นผู้บรรยายถ่ายทอด
แต่ก็มีระยะเวลากำหนดเป็นขั้นตอนอยู่ นะฮะเริ่มทาง อินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็เรื่อยมา กลางเมษาท่านจะต้องมาตรวจร่างกายทั้งมีนายจ้างแล้วผู้ติดชายแดนเราเนี่ย มีทั้งด่านที่ ถูกต้องถาวรด่านชั่วคราวเองด้วย นะครับนอกจากนั้นแล้วทางฝ่ายปกครองนะฮะในอำเภอปลัดอำเภอท่านต่างและมีการรายงานคนแปลกหน้าที่เข้ามาในเขตหมู่บ้าน นะ วันที่ 29 ธันวาคม 63
กระทรวงแรงงานและแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ร่วมถ่ายภาพร่วมกันขอเรียนเชิญ
โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 19 ด้วย กับการทำงานของคนต่างด้าวและมุ่งหวังว่าทุกท่านจะนำไปฝากพวกเราไว้ด้วย นะครับเป็นหูเป็นตาเพราะว่าอะไรตรงนี้มันจะเกี่ยวเนื่องนะครับก็ขอฝากพวกเราไว้นะครับขอบคุณครับ ประธานในพิธีเปิดการประชุมโครงการเสริมสร้างการรับรู้ให้กับ
โอเคนะคะมองกล้องนะคะหนึ่งสองสามอีกภาพค่ะหนึ่งสองสาม